รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สภาวัฒนธรรมจังหวัดตากจัดพิธีหล่อเทียนพรรษาเนื่องในสัปดาห์อาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา ผู้ว่าราชการจังหวัดตากประชุมชี้แจงกำหนดราคาปุ๋ยเคมีและสารกำจัดศัตรูพืช
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม เอ อี ซี ชั้น สอง สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ได้มีการประชุมพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดโดยมีดร.เทิดเกียรติชินสรนานายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานในที่ประชุม ร่วมกับว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปงละคร รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เลขานุการที่ปรึกษา ผู้อำนวยการฝ่ายกองงาน และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด การประชุมว่าด้วยเรื่องงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามนโยบายด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอด และการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในเขตเทศบาล ทางเรื่องของการกำจัดขยะเร่งด่วน โดยขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการประมูลผู้รับเหมาการจัดเก็บขยะในเขตเทศบาลรายใหม่ แทนรายเดิม และโครงการปรับปรุงสถานที่ในเทศบาล โดยการจัดสร้างอาคารสำนักงานหลังใหม่ แทนหลังเดิมที่ชำรุดเสียหาย เพื่อเพิ่มความสะดวกให้แก่ประชาชนในการมาติดต่อราชการซึ่งคาดว่าจะสามารถสร้างแล้วเสร็จภายในหนึ่งปี สภาวัฒนธรรมจังหวัดตากจัดพิธีหล่อเทียนจำนำพรรษา เนื่องในสัปดาห์อาสาฬหบูชา และเข้าพรรษาสัมพันธไมตรีมิติ พระพุทธศาสนาค่ะ ณ วัดไทยวัฒนาราม ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สภาวัฒนธรรมจังหวัดตาก จัดกิจกรรมหล่อเทียนจำนำพรรษา เนื่องในสัปดาห์อาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา สัมพันธไมตรีมิติ พระพุทธศาสนา โดยมีนางชุลีวรรณสายสิงห์ทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีเปิด นางศรีสมรเทพสุวรรณวัฒนธรรมจังหวัดตากเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมครั้งนี้โดยมีแขกผู้มีเกียรติจากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้อย่างมากมาย ซึ่งการจัดกิจกรรมสัปดาห์อาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาสัมพันธไมตรีมิติพระพุทธศาสนากำหนดจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดไทยวัฒนาราม ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ซึ่งในเทศกาลดังกล่าวพระสงฆ์จะจำพรรษาอยู่ที่วัดตลอดไตรมาสโดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นเพื่อศึกษาพระธรรมวินัย เพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จังหวัดตากจึงได้จัดงานสัปดาห์อาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาสัมพันธไมตรีมิติพระพุทธศาสนาไทยเมียนมาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ประเทศไทยกับประเทศเมียนมาซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนโดยใช้มิติศาสนาและวัฒนธรรมเป็นตัวเชื่อมโยงเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้ร่วมกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมโดยมีกิจกรรมการหล่อเทียนจำนำพรรษา การทำบุญตักบาตร พิธีเวียนเทียน การจัดอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับศาสนพิธี มารยาทไทย และการศึกษาดูงานเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ได้รับการอนุเคราะห์และอำนวยความสะดวกจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งผู้ประสานงานของจังหวัดเมียวดี
จิตตาสุขโนสุ โตจะสุเอตังบรมัสสะเลสุปทาง
เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตามไปด้วยผู้แทนจากจังหวัด เมียวดีนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตากจัดการประชุมชี้แจงการกำหนดราคาปุ๋ยเคมีและยากำจัดศัตรูพืชค่ะ จังหวัดตากร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตากจัดประชุมชี้แจงกำหนดราคาและแนะนำปุ๋ยเคมียาป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชให้แก่กลุ่มตัวแทนเกษตรกรกลุ่มผู้ประกอบการรับซื้อขนส่งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ห้องประชุมวงธนสารสินที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในที่ประชุมโดยมีนายพานุขันแก้วพาณิชย์จังหวัดตากเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดการกำหนดราคาแนะนำปุ๋ยเคมียาป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชให้แก่ตัวแทนกลุ่มเกษตรกรกลุ่มโกดังโรงสีกลุ่มผู้ประกอบการรับซื้อขนส่งผลิตผลทางการเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมชี้แจงครั้งนี้จำนวน ห้าสิบ คนโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้มีนโยบายสำคัญเร่งด่วนในการช่วยเหลือเกษตรกรและชาวนาผู้ปลูกข้าวในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับลดราคาต้นทุนปัจจัยการผลิตข้าวซึ่งมีปุ๋ยเคมียาป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชเป็นต้น ดังนั้นเพื่อให้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวได้รับความเป็นธรรมในด้านราคาที่สมเหตุสมผลสอดคล้องกับราคาที่ปรับลดลงจากผู้ผลิตผู้จำหน่ายซึ่งคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการจึงได้ออกประกาศราคาจำหน่ายแนะนำปุ๋ยเคมียาป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชซึ่งทางร้านค้าที่จำหน่ายจะต้องมีการปิดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจนหากไม่มีการปิดป้ายราคาแสดงสินค้าจะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทซึ่งทางจังหวัดตากจะร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจะส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบราคาสินค้าอยู่เป็นประจำและหากพบมีเกษตรกรไม่สามารถซื้อยาป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชตามราคาที่กำหนดไว้สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายในได้ที่หมายเลข หนึ่งห้าหกเก้า และสำนักงานกรมการค้าภายในจังหวัดทุกๆจังหวัด เทศบาลนครแม่สอดทำการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ณ หอประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสและหอประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนเทศบาลนครแม่สอดโดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีมอบหมายให้นายรักพงษ์บุญสิริปลัดเทศบาลรองปลัดเทศบาลเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการและสังคมเทศบาลนครแม่สอดทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยได้มีผู้สูงอายุและผู้พิการเข้าร่วมรับเบี้ยยังชีพจำนวนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสาม คน ช่วงเช้าทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุชุมชนแม่สอดวิลล่า ชุมชนบ้านเหนือ ชุมชนร่วมแรง ชุมชนสันต้นปิ่น ชุมชนดอนชัย ชุมชนวัดหลวง ชุมชนอิสลาม ชุมชนจอกจอ ชุมชนมณีไพรสน และชุมชนปูแดง โดยเทศบาลนครแม่สอดได้ฝากให้ผู้สูงอายุได้ระมัดระวังในเรื่องของโรคไข้เลือดออก ซึ่งในช่วงนี้มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกทางเทศบาลจึงได้กำหนดจัดกิจกรรมรณรงค์การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบ้าน วัด โรงเรียน โรงงาน เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก ในวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจะมีแกนนำชุมชนอาสาสมัครสาธารณสุข ร่วมกันออกสำรวจตามบ้านเรือนต่างๆ จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่ให้ความร่วมมือและอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำกิจกรรมให้ชุมชนด้วยและเรื่องของคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้กำหนดให้นายจ้างที่มีลูกจ้างเป็นแรงงานต่างด้าวให้รีบแจ้งขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องโดยเร็วเพื่อความสะดวกในการประกอบอาชีพของนายจ้างและลูกจ้างเองและสำหรับผู้ที่มีบ้านหรือห้องให้เช่าควรจะตรวจขันในเรื่องของผู้เช่าว่ามีบัตรถูกต้องหรือไม่ทางนี้เพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชน ฝ่ายปกครองอำเภอพบพระสนธิกำลังเจ้าหน้าที่เข้าจัดระเบียบพื้นที่ศูนย์พักพิงบ้านอุ้มเปี้ยมค่ะ เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยจากการสู้รบบ้านอุ้มเปี้ยมอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก นายประสงค์ล่าอ่อนนายอำเภอพบพระ นายสันติอินทนิน ปลัดผู้ควบคุมพื้นที่พักพิง เจ้าหน้าที่อสตชดกำลังทหาร และป่าไม้ รวมประมาณ หกสิบ นาย ส่วนที่กำลังเข้าตรวจจำนวนผู้อพยพสัญชาติพม่าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิง ว่ามีจำนวนเท่าใด เนื่องจากตัวเลขที่แจ้งกับเจ้าหน้าที่ไม่ตรงกับผู้อาศัยอยู่จริง ซึ่งในการตรวจครั้งนี้ได้แจ้งให้ผู้อพยพทั้งหมดรวมทั้งเด็กและคนชราให้มารวมตัวกันตามโซนที่อยู่อาศัยจำนวนสองโซนคือโซน A และโซน B จากนั้นเจ้าหน้าที่ทำการมอบบัตรและมอบเครื่องหมายบนแขนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนขึ้น การดำเนินการครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้อพยพเป็นอย่างดี โดยใช้เวลาตรวจนับทั้งสิ้น สอง ชั่วโมงเศษ นายประสงค์ล่าอ่อนนายอำเภอพบพระเปิดเผยว่าการจัดทำครั้งนี้เป็นการจัดระเบียบศูนย์พักพิง เป็นการตรวจสอบยอดผู้อยู่อาศัยจริง ซึ่งลงทะเบียนถูกต้องกับทางการ แปดพัน คน และอยู่อาศัยโดยไม่ได้ลงทะเบียนกว่า หกพัน คน รวมทั้งหมดไม่น่าจะเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนในการจัดทำครั้งนี้เป็นไปตามคำสั่งการจัดระเบียบของคสช.เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ลี้ภัยลักลอบออกไปนอกศูนย์ เนื่องจากที่ผ่านมาเกิดปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า จากผู้ที่อยู่อาศัยในศูนย์พักพิง และผู้ที่ได้รับบัตรในวันนี้จะต้องนำไปแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการต่อไป โดยจะได้รับการดูแลและการคุ้มครองจาก ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ส่วนผู้ที่จะเดินทางออกจากศูนย์ไปอยู่อาศัยข้างนอกก็สามารถทำได้ โดยการลงทะเบียนเป็นแรงงานต่างด้าวแต่ไม่สามารถกลับเข้ามาอยู่อาศัยในศูนย์ได้อีก และศูนย์แห่งนี้จะไม่อนุญาตให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ออกไปทำงานข้างนอกอย่างเด็ดขาด เกิดเหตุเพลิงไหม้รถยนต์บริเวณกลางตลาดสดนครแม่สอดค่ะ เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้รถยนต์บริเวณหน้าร้านวีนัสซูเปอร์มาร์เก็ต ซอยศรีพานิช ถนนศรีพานิช เขตเทศบาลนครแม่สอด และได้มีประชาชนแตกตื่น ขอให้ประสานงานหน่วยดับเพลิงทำการช่วยเหลือเป็นการด่วน จึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งหรูสีแดงเลือดนก ยี่ห้อแซงยอน ผลิตในประเทศเกาหลี หมายเลขทะเบียน ยอยักษ์สศลา แปดสองหกเก้า กรุงเทพมหานคร มีควันพวยพุ่งออกมาจากรถอย่างรุนแรง ระยะการมองไม่เห็นในระยะกว่า สามสิบ เมตร การจราจรในซอยติดขัดทั้งซอยขณะที่ชาวบ้านร้านค้าใกล้เคียงได้ช่วยกันนำถังดับเพลิงชนิดเคมีช่วยกันดับเพลิงที่ลุกไหม้และสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ใช้เวลานานกว่า สามสิบ นาที และรถดับเพลิงจากเทศบาลนครแม่สอดช่วยฉีดน้ำเสริมจนเพลิงไหม้ดับสนิทจากการตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากขั้วแบตเตอรี่หลวมผิดปกติเกิดไฟฟ้าลัดวงจรจนเกิดความร้อนกลายเป็นเพลิงไหม้ผ้าสักการาศบนฝากระโปรงรถและลุกลามลงไปยังเครื่องยนต์เจ้าหน้าที่จึงได้นำแบตเตอรี่ออกมาพบว่าขั้วอีกขั้วหนึ่งหายไปจากการสอบสวนนายยูซุฟอาฮามัดอายุ สามสิบเก้า ปีสัญชาติพม่าเจ้าของรถยนต์ให้การว่าตนเองขับรถยนต์คันดังกล่าวมากับภรรยาชาวไทยชื่อนางสาวจินตนาสังทองอายุ สามสิบเจ็ด ปีเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปแม่สอดในระหว่างการเดินทางรถยนต์เกิดอาการกระตุกหลายครั้งจึงได้เข้าไปใช้บริการที่อู่ชื่อชวลิตอยู่ที่อำเภอเมืองตากซึ่งช่างประจำอู่ก็ได้แก้ไขแล้วเบื้องต้นเมื่อเกิดเหตุเช่นนี้แสดงว่าช่างไม่มีความชำนาญเพียงพอทำให้ได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်လေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ที่นี่เรียงคำประโยค <coughs> ถ้าเวลาลงไปข้างนอก ที่ไหนพม่า ก็ อยากไปห้องน้ำคำว่าอยากไปห้องน้ำอยากไปห้องน้ำภาษาพม่าพูดว่า เองตาตัวชินเด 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 ทีนี้แต่ละคำแต่ละคำมีความหมายว่า เองตาก็รู้อยู่แล้วว่าแปลว่าห้องน้ำ ตัว ตัว ตัวแปลว่าไป ไป ตัว ตัว ชิน ชินชิน ชินแปลว่าอยากอยาก ภาษาพม่าพูดว่าชินชิน แล้วก็มีคำว่าเด เดนี้เป็นคำท้ายแล้วมีความหมายว่า พูดถึงปัจจุบัน ก็เลยรวมแล้วมีอยู่ เอง ตาตัวเชนเดมีอยู่ห้าพยางค์ ก็บอกว่าเองตาตัวเชนเดเองตาตัวเชนเดแปลว่าอยากไปห้องน้ำ ถ้าเรา ใส่คำว่าดิฉันหรือว่าผมก็ถ้าเป็นดิฉันก็ภาษาพม่าพูดว่าจะมะ จะมะจะมะจะมะ ถ้าผู้หญิงพูดก็จะมะเองตาตัวเชนเด ภาษาพม่าจะมะเองตาตัวเชนเดจะมะเองตาตัวเชนเดภาษาไทยพูดว่า ดิฉันอยากไปห้องน้ำ ดิฉันอยากไปห้องน้ำภาษาพม่าพูดว่าจะมะเองตาตัวเชนเด จะมะเองตาตัวเชนเด แล้วถ้าผู้ชายพูดก็ ผมอยากไปห้องน้ำผมอยากไปห้องน้ำภาษาพม่าพูดว่าကျွန်တော်အိမ်သာသွားချင်တယ်ကျွန်တော်အိမ်သာသွားချင်တယ်ကျွန်တော်အိမ်သာသွားချင်တယ်คำว่าကျွန်တော်แปลว่าผม ก็เลยบอกว่าကျွန်တော်အိမ်သာသွားချင်တယ်ကျွန်တော်အိမ်သာ သွားချင် တယ်
ภาษาไทยถามว่า พูดภาษาพม่าได้ไหม พูดภาษาพม่าได้ไหม ภาษาพม่าว่า ဗမာစကားပြောရလား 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 แล้วก็อีกคำถามหนึ่ง พูดภาษาพม่าเป็นไหม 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 ภาษาพม่าพูดว่า ဗမာစကားပြောတတ်လား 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 ที่นี้คำว่าตัด ภาษาไทยแปลว่าเป็น แล้วเมื่อกี้มีคำว่ายะ ภาษาพม่าพูดว่ายะ ภาษาไทยแปลว่า ได้ ภาษาพม่าพูดว่า ยะ ก็เลย ถ้าเราอยากจะถาม คำถามมีอยู่สองอย่าง ภาษาพม่า พูดภาษาพม่าได้ไหม พูดภาษาพม่าได้ไหม ဗမာစကားပြောရလား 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 แล้วมีอีกคำหนึ่ง พูดภาษาพม่าเป็นไหม พูดภาษาพม่าเป็นไหม ภาษาพม่าพูดว่าဗမာစကားတတ်လား ဗမာစကားပြောတတ်လား ဗမာစကားပြောတတ်လား ဗမာစကားပြောတတ်လား
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချစ်နေပ ခဲ့ရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချိန်လေးပေးခဲ့ရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်
ประกาศ สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจนครแม่สอด ตามที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจแม่สอด มีนโยบายจัดระเบียบจราจร ในเขตเทศบาลนครแม่สอด จึงใคร่ขอความร่วมมือ ผู้ประกอบการร้านค้า ผู้อยู่อาศัยบริเวณ ริมถนนสาธารณะ ห้ามนำสินค้า สิ่งของ โต๊ะ เก้าอี้ กระถาง ต้นไม้ ป้ายโฆษณา มาวางบนทางเท้า และบนทางสาธารณะ
ประกาศสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคมขยายความคุ้มครองกรณีผู้ปลูกถ่ายอวัยวะ ห้า รายการ เช่น การผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ ปอด ตับ ตับอ่อน และการปลูกถ่ายอวัยวะพร้อมกัน ได้แก่หัวใจและปอด หัวใจและตับ ตับและไต ตับอ่อนและไต มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลนครแม่สอด โดยเทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้รับสนับสนุนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้บริการกลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย สอง ผู้ที่มีโรคเรื้อรังดังนี้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัด และโรคเบาหวาน สาม บุคคลที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สี่ หญิงที่มีครรภ์อายุ สี่ เดือนขึ้นไป ห้า ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร หก ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ เจ็ด เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี แปด ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการ คลินิกชุมชนอบอุ่นจึงขอแจ้งให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง แปด ข้อข้างต้น สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ในวันราชการเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ตรงข้ามสำนักงานที่ดิน อำเภอแม่สอด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดจะตั้งศูนย์บริการลูกค้า พี อี เอ Shop ในห้างเทสโก้โลตัสเอ็กซ์ตร้าสาขาแม่สอด เพื่อความสะดวกในการจ่ายค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชนอำเภอแม่สอด เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการสู่มาตรฐานสากล และเตรียมความพร้อมสู่ เอ อี ซี รองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจอำเภอแม่สอด และการเปิดพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอแม่สอดโดยเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ ประกาศสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก รับสมัครคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุเป็นพนักงาน สังกัดสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก ตำแหน่งพนักงานขับรถจำนวนหนึ่งอัตรา โดยกำหนดเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ที่สนใจสามารถยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่ ฝ่ายอำนวยการชั้นสอง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก ในวันและเวลาราชการ โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่พบได้บ่อย พบได้ตลอดทั้งปี มากที่สุดในฤดูฝน เกิดจากการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทอโรไวรัส ติดต่อจากการสัมผัส สารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำมูก น้ำลาย เสมหะ อุจจาระ จากการรายงานสถานการณ์ข้อมูลเฝ้าระวังโรคมือเท้าปาก จากทุกจังหวัดในประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบผู้ป่วยทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย เสียชีวิต สี่ ราย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรายงานโรคมือเท้าปาก จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า ราย ยังไม่พบผู้เสียชีวิต โดยกลุ่มที่พบส่วนใหญ่คือเด็กเล็กอายุช่วง หนึ่งถึงสาม ปี ซึ่งพบได้มากในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาล และยังพบการระบาดอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัดของประเทศไทย ทั้งโรคนี้หากผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนทางสมอง มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เทศบาลนครแม่สอดโดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีความห่วงใย จึงใคร่ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคมือเท้าปากให้ทุกท่านทราบ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการป้องกันการเกิดโรคในบุตรหลานและตัวท่านเอง เพื่อป้องกันการเสียชีวิตและการแพร่ระบาดของโรคในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม จึงจำเป็นต้องมีการดำเนินมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มข้น ในสถานศึกษา ศูนย์เด็กเล็ก และสถานที่สาธารณะ ซึ่งมักเป็นแหล่งแพร่กระจายของโรค ให้มีการเตรียมความพร้อมป้องกันและควบคุมโรคตามแนวทางอย่างถูกต้อง การป้องกันโรคมือเท้าปาก โรคนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน แต่ป้องกันได้โดยการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลที่ดี เช่นการล้างมือด้วยน้ำและสบู่เป็นประจำหลังการขับถ่าย หรือเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก และก่อนรับประทานอาหาร หรือป้อนอาหารเด็ก รวมถึงการไม่คลุกคลีใกล้ชิดใช้ภาชนะ หรือใช้ของร่วมกับผู้ป่วย รวมกับการรักษาความสะอาดทั่วๆไป การจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องครัวให้ถูกสุขลักษณะ หากพบว่าบุตรหลานของตนมีอาการป่วย ควรแยกเด็กที่ป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น และควรพาเด็กไปพบแพทย์ และหยุดรักษาตัวที่บ้านประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน จนกว่าจะหายเป็นปกติ ระหว่างนี้ควรสังเกตอาการที่ผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น แต่หากเด็กมีอาการแทรกซ้อน เช่น ไข้สูง ซึม อาเจียน หอบ เป็นต้น ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันที ไม่ควรให้เด็กไปสถานที่แออัด เช่น สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ตลาด และห้างสรรพสินค้า ควรอยู่ในที่ที่มีการระบายถ่ายเทอากาศได้ดี ให้ระมัดระวังการไอจามรดกัน และผู้เลี้ยงเด็กต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง หลังสัมผัสน้ำมูกน้ำลาย หรืออุจจาระเด็กป่วย หากมีเด็กป่วยในโรงเรียน หรือสถานรับเลี้ยงเด็กควรทำอย่างไร หนึ่ง แจ้งการแพร่ระบาดไปหน่วยงานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ สอง เผยแพร่คำแนะนำเรื่องโรคมือเท้าปากแก่ผู้ปกครองและเด็กนักเรียน สาม เฝ้าระวังเด็กทุกคนหากพบคนใดที่มีอาการโรคมือเท้าปากต้องรีบแยกออกและให้หยุดเรียน เจ็ดถึงสิบ วัน หรือจนกว่าจะหายป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น สี่ ควรพาเด็กป่วยไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาโดยเร็วและดูแลอย่างใกล้ชิด ห้า พิจารณาปิดชั้นเรียนที่มีเด็กป่วยมากกว่าสองราย หากมีเด็กป่วยกระจายในหลายชั้นเรียน แนะนำให้ปิดโรงเรียนเป็นเวลา ห้า วัน พร้อมทำความสะอาด หก ทำความสะอาดสถานที่เพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณห้องน้ำ ห้องส้วม ครัว โรงอาหาร บริเวณที่เด็กเล่น สนามเด็กเล่น โดยการใช้สารละลายเจือจางของน้ำยาฟอกขาว ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือน้ำยาทำความสะอาดที่ใช้ตามบ้านเรือน แล้วเช็ดล้างด้วยน้ำสะอาด เจ็ด ทำความสะอาดของเล่นเครื่องใช้ของเด็กเล่น ด้วยการซักล้างแล้วผึ่งแดดให้แห้ง